สบายดีพี่น้องสบายดีสีเทียงเพลง เบิร์ดสู่ขู่สุคนสุหมองสุบอลเนาะ
ไป คนผัดตกเนาะทางกับเพื่อนเนี่ยนะ เอาปะ
มื้อนี้ก็มากินทาน
ได้บ่เนาะ
เป็นแม่ใหญ่บ่าวต้าพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ส่งสการเพิ่นมื้อนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยมืดฟ้าขนาฝนมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
นะ
มายังอะนะ
รถใหญ่มันมาจอดตามทาง
เดี๋ยวเบรกบ่ดี
แล้วคือบ่ ถอยออกมารอบนี้
คือบ่ถอยตรงมาบ่เนาะ
แม่นถอยตรงมานี่ก็แล้วเลยนี่ รถใหญ่โชเฟอร์จักอยู่ไสบัดเนี่ย
เด้โชเฟอร์
ใครก็ออกบ่ได้
คากันอ่างย่างอยู่นี่บ่ เพิ่นแก่ยังลงเลยพี่น้องท่านนี่ ดีเด้อบ่าวดีเด้อ
สับปะเลอหลายเนาะ
แม่น ทีมงานเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย ขนพื้นลงไปบ่อนเพิ่นสิ เฮ็ดกองฟ้อนพุ่นแหล้วพี่น้องเนาะ
ไม่
ไม่ร่วมบ่ดาวเอ้ย เพิ่นสิไว้อยู่
บ่แม่นเอาอันงานศพเสี่ยงไข่บ่
อันนั้นเพิ่นพุ่นละ
เที่ยงแล้วเหรอเด้
ฮะ บ่แล้วนี่ต้องไปพร้อมพื้นได้เสี่ยงไข่
บ่
ฮะ
บ่
แม่น
ลงไปเบิ่งบ่
ไป
ใช่บ่ <laughs> มีทางขึ้นหลายทางอยู่ติซั่นน่ะ หาสัญญาณ เออ บ่ทันได้เปิดบ่ทันได้เปิด
นั่นบ่
สองปลาย คืนนี้ก็มาบ่ ฮะ คืนนี้ก็มา บ่ได้นอน <laughs> ก็เดี๋ยวเอาไว้อยู่เรือนลุ่ม
ได้มากินบอกยา เบิดกันว่านี่แต่งไว้เยอะนะนั่นน่ะแพ็คนะกัน พอแล้ว เด้นะหาก็เต็มแพ็คอยู่เด้
พากันมากับพร้อมกัน3คนพี่น้องเอ้ยบ่าวดาว ลุงแหล่แล้วก็พ่อมินี่พี่น้องเนาะ ส่งสการเพิ่นพี่น้องเนาะ มือสุดท้าย พี่น้องเอ้ย
ลงตาราง
ฮะลงล่างวะ
หัวหน้าเรามาเป็นเชฟบัดนี้ เนาะ หัวหน้าเรามาเป็นเชฟบัดนี้
โยงามๆก่อนสบายดีงามๆก่อน
เอองามๆโดย
ส่งปลาว่าบ่ ปลาว่าบ่ได้มาบ่
บ่
เป็นเซฟ
เป็นเชฟ
ก็คือหมานแท้
ฮะ อ้าวบ่ได้มานั่น
ย่านฝนตก
ใน
<laughs>
ที่ลากไปก่อนทั้งนั้น
คือว่าได้หลายเงินหลายหลัง
ก็คือฟ้าวคือฝันแท้คือจังว่าบ่ทันได้ใหญ่เท่าหมู่
เออ 2 ปีปลาย
เออ
ยังก็
คือม่านไว้แท้เพิ่นว่า
เมื่อนอนน้อยหนึ่ง
<laughs>
เจ็บทุกดอกเลยบอกมาแต่ละดอกเจ็บเจ็บ
เออ <laughs> เข้ากันเบิด
เออ
เออ
เออ ที่ว่าประมาณว่า
เออ
โตแล้วบ่ได้ ผัวบ่อยู่นำอีกเลยแม่
ของโตแล้วพัวบ่อยู่นำ
เจ็บทุกดอก
เออ เข้าเบิดทั้งสองเลยเหรอ
บ่น่าเว้า
เออ
ใครแต่ว่าแบบคนมากคนบอก
อืม
คือว่าลบตาย
คันฝนตกนี่เปียกเบิดได้นี่เนาะ เออ มันสาดเข้าเบิดได้นี่
ทำประตูมันอันนั้นมันติดลงมาอีก
ผักปันยังแหละ
ฝนตกเปียกเบิดแม่น
เออ บ่แล้วมันกระเด็นเข้าพี่เด้
ฝนบ่ตกก็บ่เปียกเออฝนตกแล้วเปียก
เออ ย้านได้ฮุบเข้าในอยู่ อืม
เอาเลยน่ะ
อันนี้เรือนอัน แม่บ่าวต้าติ
เอาลง
กลางนี่ไปกลาง
อย่าไปใกล้ได้เจ้านะบาดา เจ้าอย่าไปใกล้เจ้านะ
ย่านเนาะ
เออย่านได้เจ้านะมีอันเจอมาแล้วได้
เจ้าถิ่น
เอาไว้ต้องเข็มละ600พุ่น
เจ้าถิ่น
มาเขา
<laughs>
มาคนลงมือถือ
เออ เด้อ
ไปแต่มัน
เออ <laughs> เออเข็มละ600พุ่น <laughs> อย่าไปใกล้มันได้บาดนี้เจ้านะ
ต้องปล่อยแห้ง
เออ คนก็หลายพอสมควรอยู่เดะเนาะ อืม หลายเติบอยู่เดะ อืมตำบ่หวาดบ่ไหวเนาะบ่าวมี บ่าวมีอยาก บ่าวมีอยากอันตำมันมักพริกแล้วเอามือสะลาวๆอันนั้นแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs>
ได้ใจ
เออ เพราะว่ายามเส้นก็ยามแล้วแล้วเด้ มีแต่ว่าสะลาวๆแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนั่นนะ
ซีบ่เป็นตาเพชรเนาะ ซีบ่เป็นตาเพชรผักเพชร
อา มีกระปูน้อยใส่อีกเนาะ
ซื้อเบา
มันจะมีมา
โชคดีบ่บ้านเจ้า
พากันกินข้าวพี่น้องไว้ป่ะเนี่ย เพิ่นย่อข้าวย่อน้ำเลยพี่น้องเนาะ คนหลายหลายพี่น้องเอ้ยจนบ่มีบ่อนนั่งเลยอยู่เต็นท์นะ คนเต็มอยู่ แทบบ่มีบ่อนนั่งเลย เต็นท์เพิ่น 3-4 หลังเต็มหมด ตารางเฮือนแม่บ่ลุงก็เต็ม มาตารางเฮือน สาวบัวไลพี่น้องเนาะทางนี้ก็ได้ เต็มคือกันทางนี้ก็ได้โอ้โธ่ แนวอยู่แนวกินก็ เป็นการเป็นงานก็ส่วนหลายบ้านเฮาก็สิเป็น เนื้อเลยพี่น้องเนาะหลักๆแน่ก็ได้ ซี้นงัว เนื้องัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยส่วนหลาย ลาบซีน ลาบขาว ลาบดิบพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาบดิบลาบขาว แซ่บอยู่บ่บ่ดาว
ตอน
แซ่บเนาะ
ตอนว่า
เกรงใจแต่ตอน
<laughs> เอาคุยคุยลงแหละคุย เดี๋ยวสบายดีพ่อใหญ่จอย แซ่บแกงหน่อไม้แห้งโอ้ พ่อใหญ่จอยเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ไม่ไหลเนาะ
เพิ่นสด จนบ่ปลาบวงเนาะ อุ้ยพุ่น ข้าวงามแล้วเนาะพ่อใหญ่จอยปีนี้ คักอยู่ได้เนาะ น้องเขาน้อยเป็นเพี้ย
อยู่กับเขานะ
สาวนัดเด้ซะ บ่สาวนัดเพิ่นลงไทยหรือบ่ โอ้ โดย ยามเวียกเขาเจ้าเฮ็ดมาเฮ็ดเวียกเนาะ แล้วเวียกเพิ่นก็ลงเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงินอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย
เที่ยง
เที่ยงแล้วบ่ดาวเอ้ย พอมินี่กินแล้วพี่น้องเนาะกิน 3 4 คำ 5 คำ 6 คำเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวย ก็เลยบ่ทันหิวปานใดพี่น้องเอ้ย กินข้าวมาแต่เฮือนกินสวยกินอิ่ม ครับเถอะพี่น้องเอ้ย เบามีกับลุงบอยทั้งนี้
ฝนตกก็ใกล้แต่มีเฮือนเป็นหลัง
แม่นบ่ดาวเอ้ย อันนี้บ่เฮ็ดกินโดยเฉพาะเลยอยู่นี่ เฮือนหลังนี่นะบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดกินโดยเฉพาะ
บ่มีก็เบิดมื้อ ตำบักหุ่งเบิดมื้อ
เรามีแบบแขนจ่องแล้วเราอะลอยเลยยกชั่วโมงขึ้นแล้ว
ข้างในน่ะปรุงลาบ
ข้างในนะแผนกปรุงลาบต้มแกง
คนหลาย
แม่นคนหลายเลยรอเลย
เต็มเบิด
มีอยู่ทุกมุมพี่น้องไอ้คนน่ะ มีอยู่ทุกมุมเลย คนหลายเลยเหรอ
จะปรุง
ระดับสองขึ้นบ่ดาวเลย ญาติคนหลายเนาะ ญาติพี่น้องคนหลาย โด ฮะ พี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยโทรมาพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ เป็นห่วงน้องชายถืกหมากัดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรมาถามข่าว เป็นแนวใดเด้ว่าซั่น ย่านว่าน้องเจ็บปวดแฮงเพิ่นก็ได้ เป็นห่วงน้องพี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยก็ได้ คนหลายอีหลีหลอพี่น้องเอ้ยเนาะ ญาติพี่น้องคนหลายพุ้น ตารางเฮือนแม่บ่าวลุงก็เต็มอะยะเลย เต็นท์สามหลัง จนมีบ่อนนั่งพี่น้องเอ้ย พอปานนั้นบ่ขวัญเอ้ย บ่ขวัญก็มาพี่น้องท่านนี่ ของเจ้าเด้
โอ้ย พอปานนั้น
พอปานนั้นบ่
มากับย่อนำเพิ่นแล้วดีนี่
โอ้ ไป
ฮ้อนเนาะ
โดย ฮ้อน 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 ฮ้อน